เอาละสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ map The Super Bomb Survival นะครับ เออ โดดอีก โอเค เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากระเบิด โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เรามาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มา เราไปดูคนอื่นเล่นกันดีกว่า เก็บเงินไป แล้วเงินออกมาได้ไงวะ นี่เซม โอ้โหแหลกแหลก เดี๋ยวนะ ยะ อืม เรียบร้อย ตรงนี้ กามโต โอ้โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ว่าแมปนี้มีอะไรบ้าง ผมจะเอาแมปนี้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนไปตอนกลางคืน นี่คุณผู้หญิง คุณแย่งเงินผม โอเค ช่างหัวมันเถอะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะบอกไป บอกเทคนิคการเล่นระหว่างการ อันนั้นด้วยเลย อันนี้เปียโน เปียโนหรือคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เสียงวัด เสียงโคตรตลก มา Super Bomb Survival มาระดับ สามจุดแปด ตอนนี้ผมใช้ทักษะเป็นการกระโดดสูงนะ มองได้จาก เออซ้ายล่างเห็นไหม มันจะมีรูปคนกระโดดสูงอยู่ ซึ่ง เออถ้าคุณจะกดใช้คุณกด อาร์ โอเค ส่วนด้านขวาที่เป็นสีฟ้าคือ คือ perk perk นี่คือแบบของผมนี่เป็นถ้าเก็บเหรียญจะได้ ได้เงินไม่พอได้ ได้เลือดด้วย นี่ เอาไอ้ลงไปเอาไอ้อย่าให้คนอื่นลงไปตัวเองลงมาแทนโอ้ my god ตรงนี้ลงไปตรงนี้ลงได้ ไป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  โอ้ black hole ใครเป็นเสก black hole เนี่ย หรือว่าเป็นอันนั้น ระเบิด เอ๊ะว่าแต่มีระเบิด black hole ด้วย เมื่อกี้มันยังไม่เห็นเลยนะ ช่างหัวมันเถอะ ผมจะผลักไอ้นี่ลงไปข้างล่าง แต่มันไม่ยอมลงไปช่างหัวมันละ โอ้ปีศาจ ปีศาจปีศาจมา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  ไปตุ้มข้างบนนี่แหละ ชั่วร้าย เฮ้ยได้เงิน <laughs> เงินกระเด็นมาแล้วก็ ของที่ ของมันมีเทคนิคนะครับ การที่จะทำไม่ทำให้ถูกแกล้งก็คือแบบ ของที่เราเก็บได้จะมีสามเหลี่ยมสีเขียวปักหัวลง เอ่อ ข้างบนของวัตถุนั้นนะครับ ซึ่งของนั่นแหละที่เราเก็บได้ โอเค แล้วก็ทักษะเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบหลายอันนะหลายมีอยู่สามประเภท ส่วนไอ้ perk นี่คือแบบเยอะมาก มั้ง ซึ่ง perk แต่ละ perk ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันอย่างเช่น เพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิสัยทัศน์ก็คือเห็นระเบิดได้ทุกที่เลย อืม โอเค เดี๋ยวเวลา สามสิบ วินะครับ ตอนนี้ มา โอ้โห ตกแล้ว ตกอะไรเยอะนักหนาเนี่ย อืม ตรงนี้มีพิซซ่าย่างกินเลยแล้วกัน ระเบิด โอ้ย นี่นี่ผมเนี่ยนี่คือ skill ผมเลยนะโอเค แล้วระเบิดมัน spawn spawn ตรงนี้ โอ้โห อันนี้คือ เออ ลูกโป่ง หมดเวลาพอดี super bomb survival ได้ดูซิได้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้ my god โอเค ลองดูซิว่าเราซื้ออะไรบ้าง เอ๊ะ ว่าแต่ผมมี เอ่อ เพชรหกสิบสอง เพชรตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมยังไม่รู้อะไรเลย ตอน ตอนนั้นผมยังเห็นมีแค่ประมาณยี่สิบอยู่เอง เออ ช่างหัวมันเถอะ ลองหาดูก่อน อะไรเดี๋ยว ผมว่า jumper สูงก็น่าเอานะ ไอ้ Feather Fall อ่ะ ก็น่าใช้เหมือนกัน โอ้ เออ จะเลือกอะไรดี เออ ช่างหัวมันคือเขาเริ่มกันแล้ว ไป ไปเลย โอเค เราปิดก่อนดิ เออ โอ้ระดับสี่โอ้ my god ตรงนี้มีสโนว์ไหม โอเค เริ่ม โอ้ย ระเบิด มาถึงก็โดนระเบิด โขกหัวเลย นี่อะไร โอ้ย ระเบิด โอ้โห เลียนเลียนเลียน นี่นี่เห็นไหมเหรียญ เก็บสามบาท เพิ่มเลือดห้าบาท เฮ้ย มินินิวเคลียร์ โอ้โห แล้วมีมินินิวเคลียร์สองอัน ตรงนี้ อ่ะ นี่เราโหนี่ระเบิดตาย เหรียญเก็บ โอ้โห เดี๋ยวก็ไม่เต็มเหมือนเดิม อืม อืม โอเค โอเค มา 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 ความโอ้ยโอ้ย แล้วมันระเบิดตรงนี้ด้วย คือ ไอ้ perk วิสัยทัศน์มัน มันดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือมันจะเห็นว่ามีระเบิดอะไรบ้างตรงไหนบ้าง ใช่อะ แต่ว่าเหรียญไอ้ ไอ้เก็บเหรียญแล้วได้เงินนี่น่าจะมี ไอ้อ้า ไม่นะ พวกคุณทำแบบนี้กับผมได ไงอะคุณทำแบบนี้กับผมได้ไงโอเคช่างผมมาเถอะ โอเคเรามาดูกันว่าเรามี perk อะไรบ้างที่น่าสนใจ perk สอง jump โหเจ็ดสิบ jumper สูงหรือว่า feather fall ดี เราว่าผม jumper สูงดีกว่าเพราะว่าบางทีผมกระโดดไออะไรไม่สูง ผมว่าซื้อเออ jumper กระโดดสูง ขึ้น โอเคมีอะไรอีกบ้าง แหวนคริสตัล โคตรเยอะ มาอยู่ไหน ไหนเขามีกันที่ ผมจะกระโดดสูงกว่านี้เอง โอเค มานะ นี่เรามาดูคนนี้นี่นี่คนนี้แซมที่เราดูเขา เขาคนนี้คือคนที่ส่งเข้ามา ผมกำโอ้โห โอ้แซมจะตายจะตายแล้ว แซมจะตายแล้วแล้วก็ แก้วน้ำสีส้มนั้นเขาเอาไว้เพิ่ม stamina นะเพราะว่า เอ่อการใช้ทักษะเนี่ยมันจะต้องใช้ stamina ก็คือหลอดสีส้มมาเลย พอมันเต็ม ไอเราก็จะใช้ได้คือกดวิธีการใช้ skill ทักษะก็คือการกดลูกดาวหนึ่งดาว โอเค เขาเลือก map อะไรกันนะ อะไรเด็ก ดูสไปร์ อืม โอเคจ้างผมมาดูโอเคเรามาดูกัน โอเคระดับเท่าไหร่กันเนาะโอ้สามจุดห้าง่ายมากเลย โอเคมามามา เดี๋ยวเวลาย่าโอ้ยเอ้ยนี่โอ้กระโดดสูงโคตร กระโดดสูงจริง โอ้กระโดดสูงมากระเบิดมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอ้ยระเบิดถุงเงินโอ้ระเบิดถุงเงิน เงินนั่น โอเคมากกว่า ได้สิบตาย โอเค นะ เนี่ยเนี่ยโอโอเคผมใช้ได้ แล้ว ทำไมแก้วน้ำไปอยู่ตรงนั้นช่างหัวมัน ทำไมระเบิด ทุกคนเห็นแหละไอ้ระเบิดนี่ไหมที่มีเขาอะ ไอ้ระเบิดเนี่ยมัน การทำลายล้างโคตรรุนแรงแต่ว่า <laughs> ผมชอบเล่นแบบนี้ครับ วันนี้แซมโอ้แซมจะตายแล้ว <laughs> อืมนั่นพิซซ่าแน่นอนไปกินดีกว่า แล้วก็ภายในเกมเนี่ยมันจะมีอีอีเวนต์อย่างเช่นแบบเป็นฟองที่เอาไว้ลอยซอมบี้แล้วก็แล้วมันก็จะมีอีเวนต์หนึ่งที่แบบ แบบ มีประโยชน์ที่สุดก็คือฝนพิซซ่ายักษ์ก็คือมันจะมีเออ ขีปนาวุธตกจากฟ้าโอเคไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้โห air strike ตกมาเต็มเลย air strike ตก air strike นี่มันมีในทักษะด้วยนะครับความสามารถ ก็คือปล่อย air strike ใส่เพื่อนได้ แกล้งเพื่อนอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็มี แล้วก็ผมก็มีแบบแช่แข็งด้วย ระเบิดตกมาเต็มเลยพระจันทร์เป็นรูประเบิด เอ้ย ขอขอหน่อยนะ ปิ้ว ตู ไอ้ระเบิด โอ้ยแหลกแหลกระเบิดเยอะเกิน โอ้ย กระโดดขึ้นไป โอ้ไม่ถึง จังหัวมันเนี่ยได้เวลาแล้ว โอเค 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 โอ้โหแหลก โอ้โห โอ้แหลกอ่ะ โอ้ยเกือบตาย โอเค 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 ได้ตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท อืม เอาละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ